สวัสดีค่ะ
อ้าวสวยจังเล
วันนี้พา
ย
คุณอุ่นมาดูห้องสวย้ๆที่คุณบายูวันนี้อยากจะพามาดูคือเราไม่ได้เป็นคนออกแบบนะคะที่นี่
โอ นี่เราอยู่ที่ คุณบายยูอืม ค่ะ
แต่ว่าเรามาทำการ refresh จะบอกว่าจะ renovate ก็ไม่ใช่เพราะห้องมันใหม่อยู่แล้ว
อ่า
คือเขาอะซื้อห้องตัวอย่างมาเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการแบบตกแต่งในเฟอร์นิเจอร์ที่อาจจะแบบสีบางสีเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบ
อ๋อค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาก็จะมีสไตล์ในใจอยู่แล้ว จากความเดิมเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเขาก็จะมีการตกแต่งของเขาใช่ไหมสไตล์ของลูกค้าเราเนี่ยเขาจะเป็นคน
สวย
modern หน่อย อย่างตัวเนี้ยเขาก็บอกว่าเออพอเปิดเข้ามาเนี่ยเขาอยากให้มันดูแบบโถงแบบสว่างต้อนรับอะไรเงี้ยบังเอิญว่าเราก็แนะนำนะตัวที่แบบเออเป็นกระจกแล้วก็มีไฟด้วยในตัว
อ่า อ่า มีทั้งไฟแล้วเขาก็ได้เหมือนได้ความสะท้อนทำให้ห้องดูโป่ร่งขึ้นมาอีก
ใช พอถัดมาในโซนตรงนี้เลยนี่
ค่ะ
ค่ะ
ว้าว
ก็จะเป็นโซนแรกเนอะที่เป็นจุดที่เป็นรับแขก จุดนี้เนี่ยลูกค้าเลือกเองนะคะ ตัวเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด Shabby โซฟาของ
แชบบี้
Timothy Oulton นะคะ
โอ
อ่าแล้วก็ตัว cabana อย่างเงี้ยของ
้
Timothy Oulton คือจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยเป็นแฟนคลับของ Timothy Oulton เลย
ทิมเทียลตันอ๋อ
แล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์หลายตัวด้วยตัวเอง แต่ว่าจุดที่สำคัญสำคัญนะคะ ที่เราแนะนำเขาได้ก็คือพวกจุดนำสายตาต่างๆเนาะเอ๊ะจุดไหนควรที่จะเป็นจุดที่เขาทำให้มันเด่น
ค่ะ
หรือว่าทำให้มันว้าวได้
อ่า
ก็อยากจะลงเป็นพวก statement piece ไป
ค่ะ
อ่ะถัดมานะคะ ก็อย่างมุมนี้เนี่ยนะ
อืม
พอเดินเข้ามาจากตรงข้างหน้าใช่ไหมคะ
สวยจัง
เราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
เอ้ย พอมุมมุมเนี้ยที่มองเห็นมาจะเป็นมุมโต๊ะทานข้าว
ใช
เราก็จะมีผนังตรงเนี้ย
่
ผนังเดิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นผนังขาวใช่ไหมคะใหญ่ๆ
ค่ะ
แต่ว่าทางลูกค้าเนี่ยก็อยากจะใช้รูปของตัวเองที่มีความเป็นแบบ modern pop art ขึ้นมานะคะ มีความนีออนเนี่ยจะเห็นว่าลูกค้าชอบใช้ artwork ที่
อ่ะมี
ใส่ไฟได้นะคะ
อ่ามีไฟ
แล้วก็เราก็มาทำ frame ให้เข้ากับการตกแต่งเดิม พอมองจากตรงทางเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นจุดนำสีขึ้นมาเลยเห็นไหม มีไฟ
อืม
มีสีทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมุมนั้นมันมีอะไรเหรอ น่าสนใจจังเลยอ่ะแล้วเขาก็จะเดินมาปุ๊บเจอกับเก้าอี้อ่าก็
ใช่อยากจะ เก้าอี้เก้าอี้นี่เด่นมากนะ
เก้าอี้เด่นมากเพราะว่าเก้าอี้เป็นตัวที่หยอดสีลงมาในห้องนี้มองมาเรื่อยๆจากห้องรับแขกเนี่ยเขาก็จะเป็นคุมโทนเสร็จแล้วก็หยอดสี
ค่ะ อืม
พอกระเถิบมาเนี่ยในตรงเก้าอี้ทานข้าวก็จะมีสีแดง สีม่วง สีน้ำเงิน แล้วก็หยอดสีเหลืองมา ซึ่งลิงก์ไปกับตัว artwork ด้านหลังอ่า
อ๋อ
นี่เป็นมุมห้องรับแขก
เออนั่งสบายอ่ะ
คือจริงๆเราจะมาพูดเรื่องจุดนี้แผงทีวีเนี้ยเราอ่ะไม่ได้ทำนะคะ
อ่า
มันอะมาตั้งแต่ตอนแรกเป็น original อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ผนังโดยรอบของทีวีเนี่ยทางโครงการเขาก็ทำเป็นสีที่เน้นเอาไว้
ค่ะ
ซึ่งลูกค้ารู้สึกว่ามันไม่เข้ากับสิ่งที่เขาวางอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วเราอ่ะก็เปลี่ยนมาใช้ตัว wallpaper นะคะ ตัว wallpaper ตัวนี้เนี่ยดึงสีลงนะคะ แต่ว่าตัว texture ของ wallpaper เองเนี่ยมันจะมีความแบบเหลือบอยู่ข้างในอ่ามี metallic นิดนึงอยู่ข้างในนะคะ
วาววาวแบบเหลือบ อืม
แต่ว่าตัวโทนสีเนี่ยเราอ่ะดึงสีให้เข้ากันกับห้องตรงนี้ก็คือสีมันจะออกเป็นเหมือนเอ่อเทาที่อมครีมนิดนึงนะคะ
ให้มัน โอ้เปลี่ยนไปเลยนะ
ห้องนอน master ก็คือความเดิมเนี่ยเขามีเฟรมไม้สีเข้มเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในกรอบของเฟรมไม้เนี่ยก็จะเป็นรูปเป็นเหมือนรูป artwork เราอ่ะต้องการที่จะ soft ห้องเนี้ยให้รู้สึกแบบไม่หนักเกินไป
อืม
อ่ะแต่ยังคงเข้ากับโทนของห้องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวคิ้วเนี่ยมาเดินค่ะ โดยใช้ตัวพื้นหลักอ่ะเป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นสีกลางๆนะคะคิ้วเนี่ยเราจะทำให้สีมันเด้งขึ้นมานิดนึงก็เป็นสีขาวมากกว่าค่ะ
ค่ะ ขาวค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอหัวเตียงเรียบแล้วใช่ไหมเออดูแบบสบายตาเนาะเราก็มาเน้นที่จุดปลายเตียงแทน
อ่า
นี่คือจุดปลายเตียงนะคะที่
ค่ะ
เรา challenge มากตั้งแต่แรก เพราะว่า
อืม
เราเนี่ยไม่ได้ทำตัวเฟรมนี้เองมันก็คือมาจากของโครงการเดิม
เขาออมีอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วลูกค้าก็ request ว่าขอเก็บไว้นะ
อ่า
อยากจะเปลี่ยนแค่สีด้านหลังของเฟรมเพราะว่าไม่ชอบสีเดิม หนึ่ง แน่นอนเลือกสีที่ต้องลิงก์กับเดิม สอง ก็คือเขาต้องการที่จะยังคงเน้น
อือฮึ
ผนังเนี้ย
ค่ะ
ให้ดูโดดออกมาอยู่นะคะ สาม ก็คือเขาอะอยากจะให้แบบเลื้อยแค่ cover ด้านหลังไปทั้งหมดเลย
โอ้โห
สีนี้ก็จะเป็นสีเป็นน้ำตาล copper เลย texture เดียวกันกับตรงห้องรับแขกเลยค่ะ เพราะลูกค้าเนี่ยชอบอะไรที่มีอารมณ์แบบ grid เล็กๆ
ว้าวอันนี้คือห้องของลูกชายค่ะ
ใช่ค่ะ โจทย์ของห้องนี้อะค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะ เขาอยากให้ความรู้สึกหรือสีอะมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีหนึ่งผนัง
อืม
เราจะใช้เป็น wallpaper หนึ่งคือเรื่องกลิ่น
เรื่องกลิ่นเนาะอืม
ใช่ แล้วก็ความเร็วนะคะ ก็มันก็จะไม่แบบเยอะไม่ต้องมาขัดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะเลือกเป็น wallpaper ที่เป็น texture ปัดแปรงแต่ว่าตัวสีเนี่ยเขาบอกว่าสมมุติว่าเราจะต้องเก็บตัวหัวเตียงอันนี้ไว้เนี่ยอยากให้สีเนี่ยลิงก์กันกับห้อง
texture เหมือนกัน
ความเดิมของห้องเนี่ยค่ะ มันจะเป็น accent คือเหลือง เลยเลือกเป็นเทา เลือกเป็นม่วงอ่อน แล้วก็เลือกเป็นสีเนี้ยลูกค้าแบบเป็นลูกชายสองคนเนอะเราก็เลยตัดตัวสีม่วงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม่วงก็คงไม่แบบ <clears throat>
สีเทาเขาก็บอกว่ามันดูแบบ
ค่ะ
industrial เกินไป อ่าเราก็เลยจบกันที่สีเขียว ซึ่งดูสบายตาด้วยเป็นห้องนอน
สบายตานะแล้วจริงๆอ่ะแอบเหมือนเข้ากันกับตัวเตียงด้วย
ใช่ ใช่ ก็จะทำให้ห้องเนี้ยทั้งห้องเลยอะรู้สึกแบบน่านอนขึ้นนะคะ
ค่ะ
คือสีไม่แรงเกินไป แล้วก็ยังคงมีสีหยอดหยอดหยอดอยู่ แล้วก็แตกต่างจากห้องอื่นเมื่อกี้ที่เราเดินดูกัน
ใช่
จะบอกว่าคอนโดเนี้ยเหมือนแบบเดินเข้ามาในแกลเลอรี่งานศิลปะ
ใช่
ฝากไว้เป็นไอเดียละกันค่ะสำหรับคนที่สนใจตกแต่งคอนโดที่เราซื้อมาพร้อมกับ
เออแบบ ตกแต่งมาเลยนะอืม
fully furnished มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถที่จะ refresh มันเนาะใส่ไอเดียเนี่ยจากวันนี้ที่ได้นะคะก็คือเรื่องเฟอร์นิเจอร์ที่ทำให้ห้องเด่นขึ้นนะคะ
อ่ะ เฟอร์นิเจอร์
ตัว wallpaper ที่สามารถ accent ผนังเน้นๆให้ดูแบบสวยงามมีมิติมากขึ้นเนาะเรื่องใช้สีใช้ไฟ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามดูค่ะ
ก็ ขอบคุณนะคะ ค่ะหากใครสนใจนะคะอยากให้เราให้คำแนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ
ค่ะ
refresh หรือจะ renovate ก็ตามหรือว่าตกแต่งบ้านใหม่ทั้งหมดเลยนะคะก็ติดตามเราได้นะคะติดต่อเราได้ที่ที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่วันนี้ดูจนจบนะคะแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเราจะโพสต์รัวๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ